ในวันนี้ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบกับคุณพ่อน้อยชาวบ้านค้อตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามที่กำลังนั่งตกปลาที่บริเวณหนองน้ำท้ายหมู่บ้านด้วยคันเบ็ดเพียงคันเดียวโดยการตกปลาในลักษณะนี้เรียกว่าตกชิงหลิวซึ่งอุปกรณ์คันเบ็ดก็ทำมาจากไฟเบอร์ที่มีความโค้งงอและก็เหนียวแข็งแรงส่วนตัวเบ็ดก็ร้อยด้วยสายเอ็นและก็ปลายเชือกด้านหนึ่งก็ผูกติดกับคันเบ็ดมีทุ่นผูกติดกับเชือกเอ็นเพื่อที่จะใช้สังเกตเวลาปลามางับเหยื่อสำหรับเหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อหมักตามสูตรเฉพาะที่คิดค้นเองหุ้มด้วยเบ็ดแล้วก็หย่อนลงไปในน้ำไม่นานก็จะมีปลามากินเหยื่อสังเกตที่ทุ่นที่ลอยอยู่บนผิวน้ำก็จะจมหรือว่าโดนกระชากจากนั้นก็จะสะบัดด้วยความรวดเร็วดึงคันเบ็ดขึ้นมาปลาก็จะติดเบ็ดมาด้วยโดยปลาที่ได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลานิลธรรมชาติและก็ปลาหมอขนาดพอเหมาะในการนำไปทำเป็นปลาแดดเดียวและก็ทอดกรอบซึ่งสามารถช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการซื้อกับข้าวได้เป็นอย่างดีและส่วนหนึ่งก็จำหน่ายให้กับชาวบ้านในราคากันเองพอมีรายได้เสริมมาจุนเจือครอบครัวและก็เป็นค่าขนมให้กับบุตรหลานด้วยอีกอย่างตนเองก็อยากจะนำสูตรเหยื่อที่ตนเองทำการหมักเองมาทดลองตกปลาตามธรรมชาติเพื่อที่จะได้หาสูตรเหยื่อที่ดีเพื่อที่จะนำไปใช้ในการแข่งขันตกปลาชิงรางวัลตามบ่อต่างๆที่จะเปิดแข่งขันในเร็วๆนี้ครับ
ตกหยังก็หลิว
หลิว จิตปลาน้อยน้ำหลอกฟัง
อืม ครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นเป็นหยังก็เป็นทุนติ เราต้องเบิ่งทุนเอาติ
นี่ อันนี้ทุน
เป็นทุน ก็คือเวลาทุนตีงทุนจมติ
ทุนติงทุนจมทุนลอย แบบเบิ่งว่า
ทุนจมน้ำก็จังจังดึงขึ้นมา
เราพอเบิ่งว่าปลามันกิน
โอ้
กินไม่กิน แต่ปลากินไปเรื่อยเมื่อกี้นี่แหละกินกับจมแรง
จมแลน
บางบางมองก็กินจม
ครับ
บางมองก็กินแรงคือเมื่อกี้นี่แหละ ใส่ใส่เดือนมันตะกอนมันกินดีแหละใส่เดือน
แล้วนี่มันมันลึงติ
มันดึง
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นหยังก็เป็น
มันเป็นห้ำ
หำผสมหยังครับ
ห้ำผสมหัวอาหารกับหัวเจีย
โอ้
แต่ปลาเขาดีๆเนี่ยเขาก็สิได้โดนเยอะปลาเขาไปเห็ดปั่นนี่นะ
ครับโอ้คือปั่นน้อยๆ
แต่ ปั่นน้อย
พอพออันหุ้มเบ็ดบ่
งานพ่อผม
ครับ อยู่อยู่นี่ส่วนส่วนหลายเป็นปลาหยังกินก็
นี่ก็ปลานิ่ม
ปลานิล อยู่อยู่นี่หาง่ายบ่หากินง่ายบ่แถวนี้
ก็
หนองนี่
พอนั่นได้อยู่ ว่าง่ายกับว่าง่ายปานใดไม่ได้แหละ
ก็ ก็ได้กินอยู่
ไม่ได้กิน
ให้กินได้ขายน้ำเตะ
ไม่ได้กินได้ขาย
อืมได้ได้หลายๆนี่ก็ขายนำ
เนี่ย
กินนำ
ขายนะเอาไปเฮ็ดเนื้อแดดเดียว เฮ็ดนี่ก็ไปคั่วล้าง เล็ดน้ำเกลือ
อืม ตากแดดติ
งานตากแดด ตากแดด
อืม
แดดนึง
ไว้กินโดน
เนี่ย
ๆอ๋อ
ตากไว้โดน
ครับ
ตากไว้สามสี่มื้อเอาใส่ถุงไว้ ใส่ถุงเขียวผ้าเขียวไว้
เดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดหยังมาก่อนครับคือหรือว่างงานเรื่องใด
แต่ก่อนเป็นยาม
เป็นยาม อ๋อแต่ตอนนี้บ่ได้บ่ได้เฮ็ดแล้ว
ตอนนี้บ่ได้เฮ็ดเพราะมัน หกสิบปีแล้ว
โอ้อายุหลายแล้ว
นี่ล่ะ
ตอนนี้ก็บ่มีหยังเราก็ออกมาจั่งซี้บ่ครับ
เนี่ย
อ๋อออกมาหาปลา
เอาว่า
หาซิดเบ็ด นอกจากซิดเบ็ดเฮ็ดหยังบ่พ่อ
มันก็บ่ได้เฮ็ดหยังเลยอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
เนี่ย
อ๋ออันนี้ก็คือ เวลาว่างก็ออกมาหากิน
เนี่ย
อ๋อลดรายจ่ายบ่นี่
หมดรายจ่าย ครอบครัว
ครับโอ้ หารายได้เสริมพร้อม
ซื้อเขากินก็บ่ไหว
ครับ
ปลาทูเข่งนึงก็ ตัวใหญ่สิก็ห้าสิบตัวน้อยก็สามสิบห้า
ครับ เราไปตกบ่ก็ไปนำอยู่แม่นบ่
ไป
ไปแข่งไปหยังนี่บ่
ไปแค่
โอ้
แต่แต่เขาไปแข่งเขาเนี่ยคือเขาต้องเอาปลาออกไปได้
โอ้เล่นเล่นตกเอารางวัล
เป็น เป็นรางวัล
อืมอันนี้ซ้อมมือแต่คัน
ซ่อมมือ
<laughs>
ซ่อมมือแล้วเขาก็ซ่อมมึงยาเขานั้น
โอ
ว่าเงี้ยตัวเดียวมัน้ใส่ได้ตัวเดียวเขาจะผ่าน ตัวเดียวผ่านเขาก็ เก็บไว้
เก่าดี โอ้สูตรสูตรสูตรเขาดี สูตรปลากินดี
พอเขาไปสั่นเขาก็บ่ไปเสียตังค์นะ
อืม
แต่สูตรเขาว่าเขาสิก็คือว่าแพ้เขาเสียได้ค่าเบ็ดค่าเบ็ดก็สามร้อย
ครับ
สามร้อยหมดอันมันก็ห้าพัน
อืม
เป็นไส้ไส้เงี้ยไส้น้อย แต่กรรมการเขา ติดประกาศบอก กรรมการเขาบอกว่า ใส่โลได้สามร้อยขั้นละสามร้อย
ครับ
เขาก็ เขาลงสองขั้นอีกหกร้อยมาละ
ครับ โอ
เดี๋ยวเขาลงขั้นเดียว้ซัวๆไปเลย
คือเอาไปขั้นเดียวก็คือชัวร์
เนี่ยขั้นเดียวซัวเลย
อืม